วัสดีค่ะ วันนี้น้องเบสนะคะ ก็มีคลิปใหม่มาตอน6โมงเย็นนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด-19 เราเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็น่ากลัวขึ้นทุกวันนะคะ ก็เลยทำให้น้องเบสต้องทำเป็นเต็นท์เที่ยวทิปให้พวกเราได้ไปติดตามชมกัน รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนค่ะ วันนี้6โมงเย็นที่ช่อง Kamsing Family นะคะ
เต็นท์ทิปนะคะทุกคน
ใครทำไงไม่
ทุกคนลมแรงอะ เต็นท์ทิปนะคะทุกคน
ใครทำไงไม่
ทุกคนลมแรงอะ
เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่อาจพบกับเธอว่าความทรงจำที่เธอไม่รู้ฝันคือวันด้วยกันไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายไปเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่เราต้องลบไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้พบกับเธอแม้ตาใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่เธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าขอเพียงได้ที่คอยเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เป็นการบริหารมือที่ดีมาก เป็นการบริหารมือที่ดีมากค่ะ